คริสติน กุลสตรีตอบแบบนี้ หลังแฉหลักฐานฉาวอดีตแฟนเก่าแพทริค อนันดาทำติดโรค บอกเลยแต่ละประโยคเจ็บจี๊ดทุกคำ เรียกได้ว่าเรื่องราวนี้ได้ซาลงไปสักพักใหญ่ๆแล้วหลังจากนางแบบและนักแสดงสาวคริสติน กุลสตรี อดีตแฟนสาวนักร้องชื่อดังอย่างแพทริค อนันดาที่ได้ออกมาแฉโดนแฟนหนุ่มทำร้ายร่างกายคบซ้อน และทำให้เธอต้องติดโรคทางเพศสัมพันธ์ พร้อมปาหลักฐานจนทำให้นักร้องหนุ่มคนดังกล่าว โดนกระแสโจมตีอย่างหนักผ่านทางทวิตเตอร์และทางโลกออนไลน์อย่างมาก คริสตินเปิดใจครั้งแรกหลังแฉหลักฐานอดีตแฟนเก่าแพทริค อนันดา ล่าสุดคริสตินก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวดังกล่าว โดยเผยว่าทุกอย่างที่หนูโพสต์หรือได้ทำไป มันชัดเจนมากว่าเราออกมาเพื่ออะไร หนูไม่ค่อยสนใจคนที่เขาไม่รู้รายละเอียด แต่คนใกล้ตัวเราเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าเราทำแบบนี้ทำไม ด้วยความ culture ของไทย มันอาจจะดูแบบเป็นเรื่อง sensitive เรื่องน่าอาย แต่เรารู้สึกเหมือนโดนรถชนอะไรอย่างนี้ เราเลยออกมา เรื่องนี้มันเกิดเมื่อปีที่แล้ว แล้วหนูแค่รู้สึกว่าโอเคจบมันก็จบ แต่หลังจากนั้นมันก็ไม่ได้ราบรื่น มันก็มีความ toxic เกิดขึ้น แต่พอมาจนวันหนึ่งเขายังทำสิ่งนั้นอยู่ คือเราไปรู้มาว่าเขายังทำอยู่ยังมีคนอื่นที่เป็นเหยื่ออีก ทุกอย่างที่หนูโพสต์ไปไม่มีข้อความไหนที่เรา make ขึ้นมาเอง ไม่มีการแต่งเรื่องเรามีหลักฐานทุกอย่าง อีกทั้งยังบอกว่าตั้งแต่วันนั้นที่ออกมาจนถึงวันนี้ ไม่ได้รับการติดต่อหรือคำขอโทษอะไรใดๆ ไม่เคยได้รับอะไรเลยมีแต่ที่เขาออกมาโพสต์ข้อมูลที่มีการบิดเบือน แล้วเขาก็เงียบไป ทั้งในสื่อและในชีวิตจริงด้วยตอนนี้สำหรับหนูคือไม่รู้จักคนนี้แล้วดีกว่าค่ะไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ถ้าเขาจะฟ้องหนูรู้สึกว่าฟ้องในเรื่องอะไรเราก็ไม่ได้คุยกับเขาโดยตรงเราเป็นผู้เสียหาย เขาอาจจะให้เหตุผลว่าเราทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง หนูก็แบบฉันค่ะไม่ใช่เธอ ถามว่าอโหสิไหมหนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่แผลหรอกนะคะคำว่าให้อภัยให้กับบุคคลนี้ หนูต้องถามตัวเองก่อนว่าเขาสมควรได้รับไหม ถ้าเขามีการมาขอโทษไม่จำเป็นต้องผ่านสื่อก็ได้ แต่กลายเป็นว่าเขามาโจมตีเรากลับ และกลายเป็นเราโดนด่าเราไม่อโหสิแล้วกันค่ะ เพราะไม่ได้มีอะไรที่อยู่ในใจแล้ว ว่าต้องมาอโหสิอะไรขอไม่นับเขาเป็นแฟนเก่าแล้วกัน เป็นแค่คนที่เรารู้สึกว่าเราไม่นับไม่รู้จักเป็นแค่คนเคยเป็นคนที่ฉันพลาดไป และยังบอกต่อว่าเขาตัดอนาคตตัวเองเพราะต่อให้หนูไม่ออกมามันก็มีคนแฉเขาอยู่ตลอด ต้องบอกก่อนว่าหนูมีโปรเจกต์หนึ่งที่หนูต้องแสดง และหนูต้องถอนตัวจากโปรเจกต์นั้นเพราะเขา แต่ตอนโปรเจกต์นั้นก็พอมีคนรู้จักเราบ้าง ก็เลยแบบเป็นที่จับตามองนิดนึง พอเราโพสต์ปุ๊บ ก็ตกใจมีคนดู2 ล้านเลย